It's terrifying. That we're meant to be.
ก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับทุกคนวันนี้เราก็จะมาอยู่กับช่อง Black Hole Channel นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นหนวดดำแล้วก็โรเจอร์เวล100นะครับ ในโหมดอีเวนต์นะครับ เหรียญผมก็จะประมาณนี้เลยครับ ก็เป็นเหรียญของ3ลูฟี่นะครับ ภาคเดโรซ่าครับ ส่วนหนวดดำก็เป็นเซตเหรียญมารินฟอร์ดนะครับ ที่ผมแบบทำขึ้นเองนะครับ ก็คลิปนี้ก็เป็นการไต่ top 1000นะครับ ของโหมดอีเวนต์เราก็จะได้เหรียญ def เอ้ยไม่ใช่ เหรียญเลือด 18% นะครับ ถ้า top 1000ก็จะได้10ได้2เหรียญก็ไปเกมแรกก็ ผมก็จะใช้หนวดดำนะครับจังหวะนี้รอครับรอจังหวะนี้ ฝั่งนู้นก็ไม่มี EX นะครับ ฝั่งเราก็ตอนนี้ก็มีอยู่2ตัวมีแช้งกับหนวดดำจังหวะนี้ก็โดนลูฟี่ริโอนะครับ <laughs> แม่งต่อยรัวเลยครับจังหวะนี้ดูดครับดูดไม่ได้ครับอีดอทก่อนอีดูดครับจังหวะนี้ตูมแตก2ครับรุจิแตกกับอะไรวะกับยายอ้วนนะหนีก่อนนะจังหวะนี้ตั้งหลักก่อนจังหวะนี้จะใช้อะไรดอทครับนี่เคาน์เตอร์บ่ได้หรอกนายรออีโดนลูฟี่โอ้ยมันดึงครับจังหวะนี้จะเอาไงจะเอาไงดอทก่อนครับตายไหมตายไหมไม่ตายครับดูดเปล่าดูดตายไม่ตายไม่ตายครับถึกเกินสายโล่ลูฟี่ตัวนี้ดอทก่อนจะรอเอารอแม่งตายเลยจังหวะนี้ตอนนี้ก็โรเจอร์ครับโรเจอร์โรเจอร์ยังไงโรเจอร์ ตายหรือเปล่า เจอนี้ครับเจอหนวดดำ คามุสลินี่แตกครับ มันเอาตัวอะไรมาวะ ตัว2ดาวเอง โจนี้ครับ ชาร์จครับตุ้มไม่ตาย เจอรอเจอรอเจอรอ เอื้อแชงไม่ได้ครับแชงฆ่าไม่ตายจังหวะนี้ ตายครับ แตกครับจังหวะนี้ หนวดดำหนวดดำไม่ตายครับ มันฟื้นคืนชีพจังหวะนี้ รุจิรุจิ รุจิเอ้ามันดอดได้มันดอดได้ ปุ๊บ แตกครับจังหวะนี้ ได้ 5,000 แต้มครับจังหวะนี้ หนีเปล่าหนีเปล่าโดนลุมครับจังหวะนี้ ดีก่อนนะ รอมารอมา ตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อน เดี๋ยวนี้แต้มเรา 15,000 นะฝั่งนู้น 14,000 เดี๋ยวไงจะไงคามุสลิแตกครับแตก2ลูฟี่กับโรเจอร์ครับแตก ตอนนี้แต้มผมก็อยู่ที่ 10,000 นะ รักษาชีวิตแตกอีกหนึ่งครับ ก็ เป็นตัวรอครับที่แตก เดี๋ยวนี้ครับหน้าเปล่าหน้าเปล่า รอเวลา7 วิ 7 วิ 6 วิ 5คามุสลิแตกครับได้2ตัวครับ แต้มก็ 19,000 เดี๋ยวนี้ได้ MVP ด้วย ก็ไปเกมที่2กันนะ ฝั่งนู้นก็มีโรเจอร์2ตัวเอาเลยไป จังหวะนี้ครับ เดินเดินเดิน รอมันเข้ามาอย่างนี้ โจทย์นี้ครับมิฮอก ฆ่าตาเหี่ยวไปไม่ใช่ มิฮอกนี้ฆ่าแชงครับ ตายเลยเมื่อกี้ ชาร์จไป มุสลิไปครับจังหวะนี้ ดอท เอือตายครับ แม่งเก็บสแต็กไม่ได้จังหวะนี้ เอาไงเอาไง ตายแน่ตายแน่ชาร์จไปครับไม่มีโอ้ตายครับจังหวะนี้ ไม่ได้เก็บแต้มเมื่อกี้ ตอนนี้เอาหนวดดำไปแก้มือครับ แก้เกมครับตัวนี้ เอาไงเอาไงเจอโซโล่ โรเจอร์โรเจอร์อยู่ข้างหน้าดูดมันมา ตายครับ โรเจอร์แตกแล้ว เอาแชงปาดมา ดูดโรเจอร์ตาย ตายครับจังหวะนี้ หนีก่อน หนีเอาไงเอาไง แชงมาสาดใช้เคาน์เตอร์ เคาน์เตอร์ไหมเคาน์เตอร์ แชงมันเก็บเรียบเลยจังหวะนี้ดูดมา แม่งดูดลีโอมาด้วย เอาไงเอาไงเอาไงดอทได้ครับ ดูดเปล่าดูดเอ้าตายก่อนดูดเอ้าจบแล้วผม จังหวะนี้เอาโรเจอร์ไปแก้มือแก้เกมครับ จะสาดไหม ขมุสลิไปตายครับ ชาร์จครับจังหวะนี้ชาร์จ ตุ้มไม่มีใครตายครับโอ้สุดยอด เอ้าโรเจอร์ตาย เลลี่แทงไปเมื่อกี้ ได้มาแล้ว จังหวะนี้ครับถอยตั้งหลักก่อน แอบแอบแอบครับ อีสาดมาไม่ได้หรอก นายแชง อีหลบหลบหลบโซโล่ดอทปาดไปทีหนึ่งมันก็ดอทได้ ตายเปล่าตายเปล่าจังหวะนี้เอ้าตายเฉย จังหวะนี้ครับ เดี๋ยวเอา หนวดดำไปแก้เกมครับ เหลือแค่25 วิสุดท้าย เอาไงเอาไงดูดมา ไม่ดูดครับตัวนี้ บุ๊บดอทได้ครับดูดตายไม่ตายไม่ตายครับมันถึกเกิน จะไงจะไงชนะได้เปล่า เข้าไปมาวงล้อม เพื่อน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 ช่วยไว้ ชนะเพราะเพื่อนครับจังหวะนี้ กดรับไปหนึ่งครั้งครับสเน็กแมนได้ครับเข้าไปต่อในเกมที่3กันนะ
When you could be blowing up just like my cellular. I won't ever let a shawty come and set me up. Only thing I need to know is you be wet enough. I'm talking slick back, kick back,
คลิปนี้ก็จะเป็นการไต่ท็อป1000นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด กระดิ่งกดซับให้ผมด้วยนะครับก็ ไว้คลิปหน้าก็อยากให้รีวิวตัวอะไรก็ฝาก คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ จังหวะนี้ครับโดดดำมา กดอุซบยิงสตันไปครับจังหวะนี้มีฮอกชาร์จ ปล่อยไปนะครับ เอ้าไอโรเจอร์ตัวนี้มัน auto click นะครับ ดูดมาดูดกลับไม่โกง ไม่ตายครับตอนนี้ไม่มีใครตาย มันกระเด็นนะ โดดดำโดดดำไปทางโดดดำโดดดำไปทางโดดดำ โดดดำไปทางโรเจอร์ เอาไงเอาไงจังหวะนี้ฝั่งเราแต้มนำอยู่ครับ 3,000 ต่อ 2,000 ลูฟี่มาลูฟี่มา อีลูฟี่ไม่ได้แอมคอยหรอก มันดอดได้ ตัวนี้เราโดนลุม เอาไงเอาไง รอดูดครับ รอ skill 2จะดูดไม่ดูด ดูดพลาดครับดูดว่าว <laughs> ดูดว่าว เอาไงเอาไงบอทหรือเปล่า ไม่ใช่บอทมัน auto click โดดดำไปทางโดดดำดูดมาดูดกลับ โรเจอร์ stun เราตาย ตายเลยผม มัน auto click นะครับไอตัวนี้ เดี๋ยวนี้เอาโรเจอร์ไปแก้เกม dodge ฟันไปหนึ่งดอก ตายครับมีฮอกตาย เอาไงเอาไงโดนดูดโดนดูดโดนดำดูดไม่ตายหรอก เอาไงโดดดำตัวนี้โดดดำตัวนี้ดูดครับ ปุ๊บปุ๊บ ตัวนี้ก็ปาดไปเบา ปาดไปหนึ่งดอกไม่ตายครับมันดอดได้ ชาร์จจังหวะนี้ชาร์จครับ ปัง โรเจอร์ไม่ตาย เอาไงเอาไงเอาไงตาย ก๊อตช่วยไว้ ก็ตอนนี้ก็แต้มนำ 5,000 นะ เอาไงตัวนี้ก๊อตนี้จะตายไม่ตาย ก็ตัวนี้มีหลายชีวิตนะ ตอนนี้โดดดำดูดว่าวครับ เอาไงชาร์จไป ขโมยสลิมาดูดถอยถอยถอย เอาตาย จะไม่ใช่ ตอนนี้เอาโดดดำไปเอาโดดดำไปแก้เกม เอาไงเอาไงตอนนี้ลุมครับมันกำลังลุมก๊อตอุซบผม ตาย ดูดไปตายครับ เอาไงตอนนี้แต้มผมนำครับแต้มทีมนำ ผมต้องไปรักษาเพื่อน ต้องไปคุมกันเพื่อน ชนะได้ดูดแอคท่าไปหนึ่งดอกครับ มีฮอกได้ MVP ครับ ก็กดไลค์ไปให้เขา ก็ไปต่อเกมที่ 4 โรเจอร์ครับมา เก็บเป็นสีกันครับ เดินครับเดินครับจังหวะนี้ เอาไงเอาไง โรเจอร์ auto click ครับไอตัวนั้น นั่นมันฟันกำแพงครับมัน auto มันเล่นเองไม่เป็นนะ เอาไงเอาไงหลบกำแพง ไม่มาล่อตาล่อใจจริง เอาไงเพโลน่าชาร์จไป ไม่ตายครับมันอยู่ไกลเพโลน่าเรา เพโลน่าเขา จังหวะนี้คามุสลิไหม คามุสลิไปโดนโรเจอร์ ถอยถอยถอย ฟันฟัน ฟันเอ้ย เราล้มก่อนล้มก่อน ตายไม่ตายโรเจอร์ตัวนี้ตายครับ รอมันเอาไป มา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 จังหวะนี้ ตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อน เพิ่ง2 นาทีเอง ไม่ต้องรีบ ฟันไปคามุสลิ แตก โรจิ ฝั่งนู้นกำลังลุมกันอยู่วะฝั่งเราลุมเขา จะเอาไง โซโลปาดไป โซโลโซโล โดยต้องช่วยโซโลครับ โดนไปหนึ่งทีครับ รอล้มอยู่ ชาร์จไปชาร์จไปแตก แตกครับถอยถอยถอย เหลือนาทีกว่าแล้ว ตอนนี้แต้มเราสูสีกันอยู่ 11,000 เท่ากันนะ เอื้อ นี่คามุสลิไปตายครับ แต้มเรา 5,000 แล้ว ต้องใจเย็นนะ อย่าไปรีบบวก เอาไงเอาไงตั้งหลักตั้งหลัก ตั้งหลักแอบแอบแอบ รอรอรอ skill 2มาแล้ว ชาร์จไปหนึ่งดอกไม่ตายครับ ปาดไปคามุสลิ ไม่ตายครับ ถึกจังวะ ปาดไปมัน dodge ได้อีก แม่ง dodge ได้แล้ว ฟันไปตายครับ เมื่อโรเจอร์ตัวนี้ฆ่าได้มันก็จะเพิ่มเลือดนะครับ เหลือ25 วิ สุดท้าย ตอนนี้มันกำลังรุมผม เอาไงเอาไง แอบแอบแอบ แอบกับโซโล่ <laughs> โอ้ยดอทฟาดไปหนึ่งดอกตายครับแต้ม10,000แล้วหนีหนีหนีโจหนีหนี หลบกำแพงชาร์จไปเอ็กต้าก่อนเอ็กต้า อีเอ็กต้า กดลักไปด้วย ได้ MP ครับ จากที่ผมไต่ท็อป1000ได้แล้วผมก็อันดับที่ 961 ก็ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับก็คลิปหน้าอยากให้ผมรีวิวอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับ ขอบคุณครับ
Avoid the depression. We've been here before, and I won't be your best.